เอาแล้วนะคะ เมื่อเราเข้าป่านะคะ เราก็ต้องหาอาหารป่ากินนะคะ แล้วอาหารที่เราจะ
มาเลยครับ
กินนะคะ ในป่าก็คือ
ตามมาเลย
อาหารของลิงนั่นเองเราจะมาแย่งอาหารของลิงกินนะคะ
นี่ครับเจอแล้ว
นี่คือกล้วย
นี่ครับสุกแล้วด้วยเห็นไหมครับนี่นี่ครับป่านนี้เห็นไหมครับ
สุกๆอร่อยอร่อยทั้งนั้นค่ะ กล้วยมีประโยชน์นะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะตัดแล้วนะครับอ่าขยับออกไปหน่อยครับผม
แย่งของลิงกิน
ครับผมแล้วจะตัดไปเลยนะครับ
ลิงจะร้องไห้ไหม
นี่แน่เราได้แล้วอาหาร เย้ ครับผม สดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเช็คกันนะครับว่า กินได้ไหมกินไหมไหนคนนู้นครับ ตายแล้ว อืม
peaceneeddo สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยังพรีเซนเตอร์ฮาวมอหรือหนูพีชเด็กติดดาวกันอีกแล้วนะคะอา วันนี้นะคะน้องพีชจะมารีวิวของที่น้องพีชนะคะ สั่งมาจาก Shoppee ในมือถือของเราเองนะคะ
เป็นอะไรครับผม
มันก็คือแทนนั่น ทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นนอนตึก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 ใช่ไหมคะ แต่ตามจริงมันไม่ใช่ค่ะ
อ่า อ่า
มันคือเต็นท์
นี่ครับเราเพิ่งสั่งสั่งมานะครับ อ่าเพิ่งส่งมาหลักเป็นสัปดาห์แล้วครับแต่ว่าเราไม่ได้แกะเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับครับ
อยากรู้ไหมคะว่าข้างในมันกว้างกี่เมตรค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ นี่เฮ้ยเขามีคู่มือมาให้เราด้วยนี่ครับผม
เต็นท์มีคู่มือมาให้
อ่าถือไว้นะครับ
อุ้ย
ครับ
ค่ะ เห็นไหม
นี่แล้วเขามีไฟยึดมาให้เราด้วย
ก็มี หลายอย่างเลยแต่เป็นภาษา
แล้วก็มีไฟยึดให้เราด้วยนะครับ
จีนไม่ใช่หรอคะภาษาภาษาจีน
นี้แล้วก็นี่นะครับ
ว้าว
ก่อนที่เราจะปูนะครับเต็นท์เราต้องมี ผ้ามารองแบบนี้นะครับเราปูไว้แล้วนะครับแล้วก็นะครับเพื่อ กันความชื้นจากใต้ดิน หาเรานะครับ ครับกันความชื้นนี่ครับ นะครับ
เรามาเตรียมกางเต็นท์กันเลยนะคะ
ไล่มาหรือ ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ ใหม่หมดเลยครับผม สวยครับสวยงาม งานดีครับงานดีงานตรงปกงานตรงตามป้ายนะครับผม นี่ครับ สวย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 ครับผม โอเควัสดุอุปกรณ์นะครับ ดูแข็งแรงดูดูแข็งแรงนะครับดู มาตรฐานนะครับผมได้มาตรฐานดิ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับว่าการทำงานครับไหนไหนไหนดัง ก็ก็ อันนี้ดึงขึ้นดึงตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นนะจะให้กล้องดูให้ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
นี่ค่ะ เนี่ยอันนี้เนาะ
โอ้โห กางง่ายมากเลยครับผม
เขียนเขียนด้วย
แบบว่า
เฉพาะคนที่
โอ้โหไวไวมากๆเลยครับ แค่ดึงขึ้นแค่ดึงขึ้นเราดึงขึ้นให้ให้ให้มุมทั้งหมดนะครับมันตึงแค่นั้นเองครับ พอตึงปุ๊บแล้วมันก็จะล็อกอัตโนมัติครับง่ายมากครับเสร็จไวมากครับ
สำหรับ
โอ้
เขา
ไม่รู้สึกว่าจะถ้าถ้าชำนาญแล้วคือเรารู้ทิศทางแล้วไม่น่าจะถึงนาทีครับปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับ ง่ายว่าง่ายไวมากครับเดี๋ยวดู ดูนะครับกว้างข้างใน
แล้วสำหรับคนที่แบบว่าทำงานแบบไม่ค่อยเร็วค่ะก็กางเร็ว
อ่า อ่าใช่ครับ
ได้ไม่ต้อง ทำ
เออสะดวกมากเลยครับ ครับแล้วม้วนนะครับ ถูกใจครับพอใจครับชอบมากเลยครับ เอ่อคุ้มราคาจริงๆครับกางง่ายนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็ วัสดุแข็งแรงนะครับ ทนทานนะครับพอประมาณนะครับ ก็ ถือว่าสมราคานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับภายในกว้างจริงๆครับ นี่เราตึงไม่หมดนะครับถ้าเราถ้าเราปูเสื่อปูอะไรเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ ยืดยืดเขาเรียกอะไร อ่ามันจะทำให้มันกว้างขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเปิด ดูนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีระบาย มีระบายลมทั้งสี่ด้านเลยครับ แต่ประตูเข้าออกเข้าได้สองด้านครับผม
มีที่ใส่ของ
อ่าแล้วมีที่ใส่ของข้างในนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายเอ่อเก็บให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะดู ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับแค่เราเอาสมอมาตอกแค่นั้นเองครับผม ครับ เอาสมอตอกแล้วมันก็จะล็อกนะครับ หมุนหมุนตรงกลางได้แล้วหมุนตรงกลางหมุนตรงกลาง เออหมุนตรงกลางเลยครับผมนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละหมุนตรงกลางหมุนตรงกลางเออ อ่ะแล้วก็เก็บเก็บครับจะมีที่เก็บอยู่เห็นไหมฮะ หมุนหมุนเยอะๆครับแล้วก็นี่ที่เก็บหมุนเข้าไปงี้นะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมเอามาใส่ข้างล่าง ปล่อยได้มือนั้นปล่อยได้ปล่อยได้เออ
อ๋อหนูนึกว่าอันอันไหน
อ่า อ่าไม่ใช่ครับอันนั้นอ่ะหมุนหมุนหมุนอีก อ่าเราจะเห็นเออเราจะเห็นนะครับเราจะเห็น อย่างนี้ โอเคครับอย่างนั้นใช่ไม่ใช่ครับใส่ขวางสิครับ ไปอันนู้นครับ ไปประตูหลังครับผม นี่ อ่ะม้วนเข้าไปเลยครับผม ไม่ติดแล้วครับ
Everybody
เนี่ยครับ ทุกคนต่างอยู่ในชุดนอนแล้วครับ ก็ หัวฟูกระเซาะกระเซิงครับ เพิ่งตื่นกันนะครับผม หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนได้ครับอ่าหมุนได้เลย
ฉันหมุน
หมุนเลยครับผม หมุน หมุนให้เล็กๆครับ หมุนให้ม้วนเล็กๆ ม้วนเล็กๆที่สุดนะครับ
เล็ก
ได้ครับ ข้างเดียวก็ได้ครับ ข้างเดียวก่อนก็ได้ อ่า นะครับ ครับ เห็นไหมครับว่าใช้งานง่ายสะดวกครับ เด็กก็ทำได้
ถ้ายืนทรงถ้ายืนทรงตัวไม่ดีนะคะ
อ่า
ถูก
อ่า อย่างนี้ครับ อ่า นะครับ เก็บง่ายๆครับ เก็บซิป เก็บ เก็บความโปร่ง เก็บง่ายมากครับ ขึ้นขึ้นครับ อ่า แล้วม้วนเหมือนกันครับ ม้วนเก็บข้างๆเงี้ย
อ๋อม้วนเก็บได้ทุกอย่างเลย
ได้ครับ ทุกอย่างม้วนเก็บได้ครับ
อ๋อเวลาตอนเช้าเราก็เปิด
นะครับ แล้วก็เอา อ่า อ่า ใช่ ไหนครับ
บ้านที่
เออ นู่นครับ ไก่ ครับ เอาตรงนั้น เห็นไหมครับ รอบนะครับ มี ช่องระบายอากาศนะครับ หน้าต่างระบายอากาศ รอบด้านเลยครับ รอบทิศทางนะครับ เห็นไหมครับ
ตอนนอนเราก็เอาปิด
ใช่ แล้วก็ปิดหน้าต่างลงนะครับ ได้สี่ทิศเลยนะครับ ดูนะครับ นะครับ ดูครับ นี่ครับ นะครับ นี่ครับ ไม่ได้ครับ พี่ลองเข้าข้างในครับ ไปดูความตึงภายใน ตึงๆครับ ตึงๆนะครับ ลอง ลองใส่เข้าไป นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องครับ ข้างล่างครับ ข้างล่าง ทำข้างล่าง ไม่ใช่ข้างบนครับ ข้างล่าง คือขี้ออก เออ อย่างนั้นครับ ดันออกไปอย่างนั้น เห็นไหมครับ โป่งครับ โป่ง เห็นไหมครับ โป่ง เย็นสบายครับ เนี่ย เต็นท์นี้รู้สึกจะกางได้ทั้งหน้าร้อนและ
มีมีรองเท้าโผล่
หน้า หน้าร้อนและหน้าหนาวนะครับ เห็นไหมครับ กว้างจริงๆครับ ดูครับ นี่ครับ
ถ้าเอารองเท้าออกก่อนจะว่าง
ใช่ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะลอง อ่า เอาผ้ามาปูนะครับ แล้วก็ลอง นะครับ ทำให้ใหญ่นะครับ สักครู่นะครับ
เรามาปูผ้าปูที่นอนข้างในกันเลยนะคะ
อันนี้จริงๆแล้ว เราจะต้องมี อ่า โฟมครับ โฟมแผ่นแผ่นยางรองนอนครับ ปูลงไปก่อนกันชื้น อีกชั้นหนึ่งนะครับ
อีกชั้น
แล้วเราถึงจะปูผ้าปูที่นอน แต่ว่า พอเราไม่มีเราลองเอาผ้าปู อ่า ผ้าปูรองนอนมาลองปูเลยนะครับ ครับผมอ่าเข้ามาครับผม ครับ ครับผมครับ ครับเดี๋ยวเราเอา มาแทนนะครับ
Everybody shake it, baby.
ครับผม เดี๋ยวเราไปเอา ไปลองเอาอีกผืนหนึ่งมาปูดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงที่มันใหญ่กว่านี้อันนี้ไม่ไม่เต็มครับไม่เต็มนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองเอาผ้าปูอีกผืนหนึ่งนะคะมาปูไว้นะ
ที่มันใหญ่ๆนะครับครับ จะเต็มไหมมันสอง
ไปหามาจนได้
โอ้โหครับผ้าปูที่นอนนี้คือผ้าปูที่นอนที่อยู่บนเตียงหกฟุตนะครับ ปรากฏว่าไม่เต็มครับ ไม่เต็มครับเหลือครับผม นี่ครับตัวนี้ยังเหลือนะครับสำหรับสำหรับกลาง ตรงกลาง นี่หันหน้าไปหากล้องหันหน้าไปหากล้องนี่ เห็นไหมครับ อ่า เอา โอ้ถ้าถ้าชิดนี่นี่ครับไปอย่างนี้ครับหมุนมานี่อ่ะวางปุ๊บเห็นไหมครับได้สองคนนะครับเนี่ย สอง สองสองพอแล้ว นอนสบายๆเลยก็คือ สี่คน อ่าเตียงนี้ก็คือถ้าเด็กสองนะครับผู้ใหญ่สองนอนได้สบายครับ นอนได้สบายมากเลยครับ ครับ
มันชอบมีคนหนึ่งที่นอนกินที่คนอื่น
แม่เหรอ
ไม่หนูนี่แหละ จึ๊กนอนเลย
นะครับ
นอนนอน ถ้า
โอ้โห
ต้องเอาทั้งสองข้างใช่ไหมรู้รู้ไหมคะว่าสองข้าง
เออ แบบสบายๆเดี๋ยวลองเอาหมอนกลับมาใส่ดูนะครับว่าเป็นไง ดูนะครับผม มาดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองวางหมอนกันครับว่า เดี๋ยวเราลองมาใส่ flysheet กันดูนะครับข้างบนนะครับแล้ว ตัวเนี้ยจะเป็น flysheet ด้วยนะครับเป็นหลังคาข้างบนกันน้ำค้างกันแดด กันน้ำค้างตอนคืนกันแดดกลางวันเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าเราอยู่ใต้ร่มไม้นะครับอย่างผมก็มีการกันแดดจากข้างนอกเราสามารถเอามาเป็น flysheet ข้างหน้าแบบนี้ได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราลองไป เอาเป็น กันน้ำค้างตอนคืนก่อนครับ ครับ มีความโปร่งข้างในด้วย น้ำจะไม่ลงถึงตัวเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเอาตัวนี้นะครับ ทำ flysheet เป็นร่มข้างหน้าดูนะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ลอง เอาตัวนี้มาเป็น flysheet เป็นกันสาดข้างหน้าดูนะครับ กันสาดข้างหน้าครับเสร็จแล้วเราก็มาเกาะไว้ที่นะครับ เกาะไว้ที่
Everybody shake it, baby.
เอามานั่งกินข้างนอกได้
ใช่ใช่ใช่ครับนั่งกินข้างนอกปูเสื่อ อ่าผ้านั่งกินข้างนอกได้อีก ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองตั้งดูครับตั้งเสา ใส่เสา ดูอ๋อนี่ครับ มันจะมีตัวเขาเรียกว่ากดให้มันแน่นอย่างนี้ครับเราก็กดเข้าไปนะครับ อ่าดันขึ้นอย่างนี้นะครับผม จับนะครับ ดันขึ้นปุ๊บ พี่ออกไปช่วยพ่อหน่อยครับ นี่ครับอย่างนี้ครับดันเข้าไปครับ
กำลังนอนสบายเลย
มันก็จะแน่นนะครับผมแล้วก็ ก็จะดึงออกมาอย่างนี้ ครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ หัวไว้ ครับจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับใส่ที่รูเล็กๆนี้นะครับ นี่ครับรูเล็กๆตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับผม จับไว้ครับตัวนี้จับไว้เร็ว จับไว้ก่อน มาได้ก่อน ได้หนึ่งข้างแล้วนะครับ ข้างที่สองครับ ข้างแล้วนะครับ ครับ
Everybody shake it, baby.
นี่ได้แล้วครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ ก็จะสามารถ ปูแล้วก็ทานในตอนเช้า ไงครับเมื่อ ทำความสะอาดหน้า ข้างหน้า ทางเข้าแล้วนะครับดูนะครับสังเกตดูครับ เชือกที่มาขึงนี้น่าจะเป็น นะครับ สีส้มเรืองแสงแล้วก็มองเห็นชัดในตอนกลางคืนนะครับเนี่ยครับก็ทำเผื่อไว้ให้เราแล้วอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอบสีส้มที่เขาทำไว้เนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นจุดสังเกตนะครับแล้วก็เป็นสะท้อนแสงนะครับในตอนกลางคืนนะครับ นะครับก็คือรูปรักภายนอกทั้งหมดนะครับที่เราทำเสร็จแล้วนะครับผม ครับส่วนคนข้างในก็นอนสบายใจเฉิบนะครับลองสัมภาษณ์คนข้างในด้วยครับว่าเป็นยังไงชอบไหมครับผม
เย็นค่ะ
สบายชอบเลยนะครับผมโอเค
เสร็จแล้วเรามาดูวิธีเก็บกันนะคะ ว่าเวลาเก็บเก็บเก็บเต็นท์นะคะมันง่ายขนาดนั้นง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อครูหนึ่ง
ง่ายครับเก็บง่ายครับผมแล้วเราก็พับเข้าอย่างนี้ครับผมพับเข้า
หายก็รู้
นะครับพับเข้าอย่างนี้ครับผม อย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่
เป็นถุงขยะเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับเต็นท์ที่น้องพีชรีวิวในวันนี้เพื่อนๆชอบกันไหมคะส่วนตัวน้องพีนะคะก็ชอบมากๆเลยนะคะเย็นสบายเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็อย่าลืมไปหาซื้อใน Shoppee นะคะถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆซื้อแล้วนะคะก็ไปเจอกันที่ เขาใหญ่หรือที่เขาแผงม้านะคะไม่รู้หนูพูดผิดพูดถูกนะคะ
เขาแผงม้าอยู่ที่ไหนครับผม
เขาแผงม้าอยู่ที่โคราชค่ะ
ครับผม
ไปเจอกันได้เลยนะคะ
ครับผม
ใครซื้อแล้วไปกันเลย
ครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้น้องพีชด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ